สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ <laughs> สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน Pia Pattaravade ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะพาชมต้นตะบองเพชรนะคะ ต้นตะบองเพชรแบบนี้มีใครชอบไหมเอ่ย <laughs> พี่หน่อย พี่หน่อยมาแล้ว พี่หน่อยมาเร็วมาก พี่หน่อยคลิปพี่หน่อยทำไมสั้นจุงอ่ะ <laughs> พี่หน่อยเมื่อคืนหนูง่วงนอนมากเลย หนูเลย ไม่ได้ทำคลิปเลย หนูจะทำแล้วมันง่วงแบบง่วงแบบ เออ เราก็เลยแบบมันเป็นวันแรกของการเปลี่ยนเวลาด้วยมั้ง ใช่ไหมพี่ มันแบบ โอ้ย มันเพลียมากเลยเมื่อวานเนี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้นตะบองเพชรแบบนี้มีคนชอบไหมเอ่ย ตาเอ <laughs> น้องปลามาแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่ไม่ได้เข้าสวนวันนี้ <laughs> พี่หน่อยหนูอะแพ้เกสรไอเนี่ย เมื่อวันก่อนหนูไปตัดแต่งต้นโรสแมรี่เนาะ แล้วมันมีกันดอกไม้ใช่ไหม โห วันนั้นมาหนูก็น้ำมูกไหลไม่หยุดเลย หนูนอนก่อนแน่เลยเนี่ยหนูกำลังย้อนดู กำลังย้อนนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่จบ แต่หนูเข้าไปจอดย้อนแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน พี่จอดน้องกรไว้ หนูนอนก่อนเมื่อคืนน่ะ น้องกรมาตอนไหนไม่รู้ แต่ว่าตอนเช้าหนูก็ไปจอดแล้วแหละ ตอนเนี้ยจอดแล้ว แต่ยังไม่จบหรอก พี่หน่อย น้องปลาบอกพี่หน่อยสวัสดีค่ะ น้องปลาขอบคุณนะคะ พี่เปียก็มาสักแป๊บแหละ เนาะ <laughs> เราก็บอกเขาแล้วว่าเราจะมาเราก็ต้องมาสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เป็นวันที่เพลียมากเลย เพราะว่ามันเวลามันหายไป1 ชั่วโมง <laughs> ใส่เสื้อผ้าแป๊บนะคะ <laughs> อาบน้ำเพิ่งเสร็จจ้า จ้าจ้าจ้า สวัสดีวันจันทร์นะคะ ทั้งหกท่านขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้คือต้นตะบองเพชรนะคะ ตอนแรกหนูว่าจะเพาะผักกับพี่เอาพี่หน่อยแต่หนูก็ <laughs> ก็เลยไว้ก่อน หนูยังไม่มีผักเลยว่าหนูว่าจะเพาะพริก เพาะมะเขือเทศสักหน่อยไม่เอาเยอะหรอกเอาประมาณสักอย่างละ20ต้นอะไรอย่างเงี้ยเพาะแต่ก็อาจจะเพาะเผื่อไว้20-30อะไรเงี้ยเผื่อมันตายเผื่อมันอันนี้เพาะแค่พอปลูกกับพี่ไม่เพาะเยอะหรอกเดี๋ยวมันเหนื่อย <laughs> พอเราเพาะเยอะ เราก็ปลูกเยอะแล้วเราก็จะเหนื่อยเยอะ <laughs> มันก็เหนื่อยนะพี่ทำสวนเนาะหนูก็เลยว่าจะเพาะแค่แบบเออมะเขือเทศสัก20ต้นพริกสัก20ต้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างละนิดอย่างละหน่อย ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยพี่ได้หนูก็ยังไม่รีดผ้าเลยเนี่ยตั้งแต่บอกว่าเอ้ยจะรีดผ้าที่กองไว้ตั้งแต่เราไลฟ์ยาวๆก็ยังไม่ได้ทำเลยเสื้อผ้ากองเป็นภูเขา <laughs> โอ้ยกราบนมัสการหลวงปู่หนูก็ไปทยอยดูคลิปหลวงปู่แล้วนะคะเมื่อเช้าแต่เดี๋ยวไปอีกเพราะว่าดูทีเดียวเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีก็เลยค่อยๆไปทีละสามคลิปสามคลิป <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> background ตรงเนี้ยมันเป็นตรงที่ที่เขาทำยังไม่เสร็จ เป็นชั้นสามแต่ว่ามันยังไม่เสร็จไงมันก็เลยจะมองเห็นเป็นปูนเป็นอะไรอยู่ <laughs> กราบนมัสการหลวงปู่นะเจ้าค่ะหนูมาแป๊บเดียวค่ะไม่นานไม่นาน น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง10ท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะ สอบถามได้นะคะว่าต้นตะบองเพชรแบบนี้คืออะไร อยากหาที่ปลูกมากเลย แต่ว่าที่นี่มันเมืองหนาวอ่ะ ปลูกข้างนอกไม่ได้อ่ะ เพราะว่าตะบองเพชรเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่สามารถทนหนาวได้เยอะเกินไป ติดลบเนี่ยคือไม่ได้เลย ประมาณ 4-5 องศาอะไรเงี้ยเขาก็พออยู่ได้ แต่ถ้าติดลบเมื่อไหร่ก็คือ เปื่อยค่ะ <laughs> เฉาตาย เราก็เลยหาที่ปลูกไม่ได้แล้วมันเยอะอะ มันเยอะ มันเยอะมากเลย แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะ แค่หักกิ่งไปปักชำก็ขึ้นแล้วอะ <laughs> แต่ว่าไม่มีที่ปลูก ปลูกไว้ในบ้านได้อย่างเดียวนะหนาว แต่ถ้าแสงไม่พอก็ตายอีกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้ามีหน้าต่างส่องไฟไปถึงก็ไม่ตายหรอก แต่ถ้าอยู่ตรงที่อับแสงเนี่ยคือไม่รอด ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะน้องปลา ถ้าเป็นหน้าที่เมืองร้อนนี่ดีเลย ตะบองเพชรแบบนี้สามารถโตขึ้นเป็นแบบสูงสัก 2-3 เมตรได้เลยนะ แต่ว่าเมืองหนาวมันก็ไม่ได้สิ พอถึงหน้าหนาวเราก็ต้องเก็บเข้าบ้านนะคะ ที่เก็บยาก <laughs> 7 นาทีแล้ว <laughs> มาแป๊บๆทักทายค่ะน้องปลา <laughs> ไม่ได้เข้าสวนนะพี่ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจหอบขากล้องเข้าสวน <laughs> ก็เลยขึ้นมาชั้นบน ชั้นบนนี้จะยังไม่เสร็จนะ จะเห็นเลยว่ามันยังเป็นปูนอยู่ ยังไม่เสร็จไม่รู้จะทำทำไมเยอะแยะเนาะ <laughs> ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะน้องปลา น้องปลาจะไม่ไลฟ์เหรอ นิดๆหน่อยๆ พี่ก็โอ้โหน้องปลามาหาพี่ซะกระหน่ำเลยอ่ะ <laughs> เยอะมากน้องปลามาเยอะเยอะมากเลยพี่โอ้น้องปลา พอไม่ไลฟ์เนี่ยโห <laughs> ไม่ต้องมาเยอะขนาดนั้นก็ได้นะน้องพี่เกรงใจอ่ะ <laughs> พี่ก็ไปหาน้องอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะพี่หลีเราไม่ไปนะ <laughs> เพราะตอนเช้ามันจะแบบยุ่งๆนิดนึงไงแล้วก็เลยเข้าไปบ้านน้องปลานี่แหละยาวหน่อย <laughs> แล้วก็ไปย้อนหลังพวกน้องๆน้องแอนน้องกุ้งน้องกุ้งไปแล้วเมื่อคืน น้องแอนก็ไปแล้วเมื่อคืนแต่มาเม้นตอนเช้า <laughs> เพราะว่าเราไม่สามารถรอได้อะมันนานอะ3 ชั่วโมง ปลาไม่ว่างค่ะรับส่งของ <laughs> คิดว่าว่างแหมเห็นมาหาพี่ซะโห <laughs> เป็นขบวนเลย <laughs> ตอนเช้ามาพี่เปิดดูอู้ <laughs> น้องปลามาหาพี่เยอะจัง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้องปลา ขอบคุณมากๆเลยพี่ก็กำลังทยอยไปหาเพื่อนอยู่ขอบเพื่อนคนไหนพี่ไปหาช้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเมื่อวานนี้ง่วงมากเลย <laughs> เมื่อวานง่วงมากแล้ว บังเอิญ <laughs> จะบอกว่าบังเอิญไปดูลำไยก็เลยติดลำไยไปเป็นหลายชั่วโมงอยู่เนี่ย <laughs> ออกจากลำไยไม่ได้เลย ปกติเราก็ตามเขาอยู่แหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าไปดูอีกอะ ปกติก็ดูน้องมาเรื่อยๆอยู่ <laughs> พี่นานสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่นาน <laughs> ดึกดึกมาหาหน่อยเด้อเหงา <laughs> อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นานด้วยนะคะ พี่นานนี้มาจอบ มาจอบ สวัสดีค่ะพี่นานน้องปลาก็บอกสวัสดีค่ะพี่นาน <laughs> เอาต้นตะบองเพชรไปปลูกหน่อยเร็วพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ไม่ไหวแล้วมันเยอะเกิน พี่หน่อยลงเอาผ้าไปแช่อยู่ค่ะ <laughs> หนูก็มาแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บอีก5 นาทีก็อาจจะลงแล้วก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนมันตอนแรกหนูว่าจะเพาะเมล็ดผัก พาเพื่อนๆเพาะเมล็ดผักทีนี้หนูก็โอ้ย <laughs> 15 นาที อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอาต้นไม้ น้องปาหลีสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะพี่น่าน เอ้ย วันจันทร์นี่มันเหนื่อยเนาะพี่เนาะ <laughs> น้องปาวันจันทร์เป็นยังไงมั่งวันจันทร์ของพี่พี่เพลียเพลีย ทุกคนน่าจะไม่ค่อยชอบวันจันทร์แหละ เด็กๆนักเด็กนักเรียนก็ไม่ชอบวันจันทร์นะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปพาไปชมดอกเชอรี่ อุ้ยจะบอกว่าดอกเชอรี่ปีนี้บานแบบ ปีนี้เยอะมากเลย เราน่าจะได้เชอรี่เยอะนะปีนี้น่าจะดก คิดว่านะ คิดว่าน่าจะไม่มีแมลงมากวนแหละ หวังว่าอย่างนั้นเพราะดูจากดอกแล้วมันสะอาด สะอาดมาก อุ้ยพี่เคน พี่เคนขอบคุณเด้อค่ะ พี่เคน มาทักทายแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่นานหรอก ไม่มีอะไรให้ชมด้วย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เคนวันนี้ไม่ได้พาเข้าสวนนะ เดี๋ยววันหลังก่อน คุณเคนดงนาวะ สวัสดีครับ พี่น่านก็ทักทายพี่เคนดงนะคะ พาพี่หลีไปหาหมอแล้วไปเอาของที่บ่อขยะเพิ่งถึงบ้าน อ๋อ เป็นไงบ้างน้องปลา หมอว่าไงบ้าง โอเคไหม น้องปลาสวัสดีครับ พี่เคนสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทั้ง 14 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา รับชม Pia Pattaravade นะ จะบอกว่าตอนนี้ตาบวมมากเลย เพราะว่าแพ้เกสรดอกไม้อะทุกคน คันคัน คันคันในลูกตา เพราะว่า ช่วงนี้มันจะมีเกสรดอกไม้เยอะ ถ้าเราเข้าสวนเนี่ย แพ้ตลอดเลย ทุกปีเลย ตาจะบวมแล้วก็คันด้วย มันจะแบบเป็นแบบคันๆขอบๆตา นี่คืออันตรายจากฤดูใบไม้ผลินะคะ กินน้ำเยอะๆค่ะ เอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นอะไรมาก อ๋อ แสดงว่ากินน้ำน้อย ก็นิ่วออกมาเอง ใช่ๆ บางทีเราไม่ได้กินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กินน้ำน้อยก็ไอ้นี่เหมือนกัน เพราะว่าน้ำอะดีที่สุดเลยทุกคนเนาะ หมอบอกตลอดเลยว่าน้ำต้องกินให้ได้วันละ2 ลิตรอย่างน้อย โชคดีไม่ต้อง โชคดีไม่ต้องผ่า ดีมากๆเลย โชคดีมากเลยนะคะ Unbeautiful น้องแอนเหรอ เอาแอน beautiful สวัสดีค่ะน้องแอน น้องแอนเดี๋ยวพี่ไปย้อนหลังนะ พี่ยังไม่ได้เข้าไปเลย เมื่อเช้าพี่กำลังย้อนดูแล้วพี่ก็เลยพี่ไปย้อนให้น้องแอนก็ได้ หรือไม่ เดี๋ยวพี่จบไลฟ์พี่อาจจะเข้าไปจอดอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะพี่น้อย สวัสดีค่ะพี่เคน พี่จบไลฟ์พี่อาจจะเข้าไปจอดนะ หรือถ้าไม่ได้จอดไงพี่ก็จะย้อนหลังให้อยู่แล้วแหละ นะคะ คนสวย พี่เปียย้อนหลังให้นะคะ ถ้าไม่ได้ไปจอดตอนนี้ก็ไปย้อนหลังนะ <laughs> ฉลองเลยน้องปลา สวัสดีค่ะพี่ปลา พี่น่านพี่เคน สวัสดีค่ะ พี่หน่อยมาแล้ว พี่หน่อยลงไปซักผ้ามา เอ้ย ลงไปเอาผ้าไปแช่ คุณแอพี่น่านบอกคุณแอน สวัสดีครับ วันนี้หนูลงไวใช่ไหมพี่ก็เห็นแวบๆแต่พี่ยังไม่ว่างเข้าไปพี่ดูติดเชือกช่องอื่นอยู่ไง ขอบคุณกำลังใจนะคะ ที่ทำให้หนูผ่านมาได้ ดีใจกับน้องปลาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย อ๋อ แพ็คกระเป๋ากลับบ้าน เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวพี่เปียไปย้อนให้นะ น้องแอน เมื่อคืนพี่ก็ย้อนเหมือนกัน แต่พี่ย้อนตอนกลางคืนนะ แล้วพี่ก็มาคอมเมนต์ตอนเช้า <laughs> เพราะพี่รอไม่ไหว พี่ก็เลยจอดไว้เลย แล้วก็เช้าค่อยเม้น เท่านี้หนูก็ใช้พี่เพียไม่หมดแล้ว ไม่เป็นไรพี่ก็เหมือนกัน พี่ก็ใช้พี่น่าน ใช้พี่เคน ใช้พี่หน่อยไม่หมดเหมือนกัน <laughs> พี่หน่อย พี่น่าน พี่เคนนี่พี่ก็ใช้ไม่หมดเหมือนกันแหละ <laughs> สวัสดีทุกท่านค่ะ น้องเอพี่เคนหัวใจกอดๆนะคะ โอเค เพื่อนๆ ไปแล้ว 16 นาที งั้นก็ <laughs> เอาคุยสัก 20 ก็ได้อะอีก 4 นาที ไม่ต้องคิดมากครับ <laughs> ใช่เลย ไม่คิดมากหรอกพี่เคนเดี๋ยวหนูก็จะพยายามไปดูคลิปของพี่นะคะ ไปเร็วไปช้าแต่ไปแน่นอน <laughs> คิดถึงเสมอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วแต่สะดวกใช่เลยใช่เนาะขอบคุณพี่ๆทุกท่านเหมือนกันนะ พี่เคนพี่หน่อยพี่น่านน้องปลา น้องกรณ์ <laughs> ใครอีกเยอะแยะเลย เยอะแยะพูดไม่หมด <laughs> ขอบคุณหัวใจกดๆนะคะ พี่หน่อย ไม่เป็นไรจ้า ไปได้พี่ๆเขาก็ไป ไปไม่ได้เราก็ย้อนหลังกันอะไรอย่างนี้ เครื่องว่างเราก็แวะไป <laughs> เครื่องไม่ว่างเราก็พักไว้ก่อน <laughs> อีก 3 นาที วันนี้เอาแค่ 20 นาทีก็พอละ จะได้ลงไปทำงาน เราให้ใจแล้วไม่มีปัญหาครับทุกท่าน ใช่แล้วเนาะพี่เคนเนาะ <laughs> เราจะระลึกถึงกันเสมอนะคะ ต้นไม้สวยมาก ต้นตะบองเพชรเนี่ยเอาไปปลูกไหมเยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์ขอบคุณช่องสัตว์ค่ะ แต่ยังไม่ว่างไงคะ อ๋อ โอเค โอเค น้องปลาก็เขาเรียกอะไร ไอ้นี่ไปก่อนน่ะ แจ้งเตือนไว้ก่อนนะ พี่จะได้เผื่อ <laughs> จะได้รู้ตัวก่อน เราจะได้ทัน แจ้งเตือนไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> เราจะได้ไม่พลาดกันไง เพราะเราอาจไลฟ์ขอบคุณอะไรเงี้ย แจ้งเตือนไว้ก่อน เพื่อนๆจะได้เตรียมตัว พี่ก็จะได้เตรียมตัวด้วย รอนะคะน้องปลา อุ้ยขอบคุณทั้ง 14 ท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาหา Pia Pattaravade นะ ต้นตะบองเพชรปลูกง่ายมากเลยทุกคน ใครๆก็รู้เนาะ ต้นนี้ถ้ามันสามารถสูงได้ถึง 2-3 เมตรเลยนะ ถ้าปลูกในเมืองร้อนน่ะ ขอบคุณนะคะ หัวใจกดๆจากพี่หน่อย น้องแอน แล้วก็สู้ๆจากพี่เคน พร้อมกับป๊อปคอร์นด้วย ขอบคุณทั้ง 15 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะเข้ามา หาต้นตะบองเพชรนะคะ แบ็คกราวด์อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าจะเป็นห้องที่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เขาจะทำทำไมไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้ว ทีนี้ก็ยังไม่เสร็จแล้วก็รออยู่ตรงนี้ <laughs> เออ จะบอกว่าฝรั่งเขาทำบ้านเขาทำหนามากเลยนะกำแพงเนี่ย กำแพงหนาประมาณ 40 เซนติเมตรนะทุกคน กำแพงบ้านน่ะ ใช่เลยพี่หน่อยเนี่ยบางทีหนูเป็นเดือนกว่าจะรดน้ำหนึ่งครั้งนะ <laughs> เอาจริง แต่ว่าปัญหาของเขาคือหน้าหนาวมันอยู่ข้างนอกไม่ได้ อุ้ยขอบคุณหัวใจบวกๆนะคะ พี่น่านกำลังเมาส์เพลินเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า อันเนี้ย มันเสียอย่างเดียวหน้าหนาวมันอยู่ข้างนอกไม่ได้ ถ้าอยู่ข้างนอกได้นะจะดีมากๆเลย เราจะปลูกไว้ สู้ๆสัตว์โลก <laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่ไหม เดี๋ยว สายตาหนูก็โอเค อุ๊ย 19 ล้านดวงใจ <laughs> มิลิคนไกลบ้าน อ้าย สวัสดีค่ะ เอ้า ทำไมเพื่อนมาเยอะจังตอนเนี้ย พอเราจะลงทำไมเพื่อนมาเยอะจัง พี่หน่อย พอเราจะลงสักหน่อยเพื่อนมาตั้ง 22 คนเลย อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาฟัง Pia Pattaravade นะ <laughs> กะว่าจะลงสัก 20 แต่เพื่อนแวะเข้ามาเยอะจัง มิลิสบายดี สบายดี สวัสดีนะคุณมิลิ มิลิคุณคนไกลบ้าน ขอบคุณนะคะ จดไปก่อนเดี๋ยวลืม น้องแอนเดินทางปลอดภัยนะกลับบ้านน่ะ เอาสวัสดีทั้ง 23 ล้านดวงใจ อุ้ยน้องออฟก็มา <laughs> พี่กำลังจะลงนะตะเกีย ออฟบ้านนา สวัสดีค่ะ ผักหนามเป็นยังไงเหรอ ผักหนามอ่ะ ไม่เคยเห็นผักหนามอ่ะ มันมองไม่ชัดน่ะ เมื่อเช้าพี่ดูย้อนหลัง แต่ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่พี่ก็ดูจนจบนั่นแหละ แต่ว่าแค่ภาพมันไม่ค่อยชัด ก็เลยดูไม่ออกว่าผักหนามมันแบบเป็นยังไง ขอบคุณพี่น่านนะคะ <laughs> ใช่ค่ะก่อนอันหนูลงหนูเอ้า หนูว่าจะลงตอน 20ทำไมเพื่อนเข้ามาเยอะจัง พี่น่านหนูอยู่สัก5 นาทีไง <laughs> อ่ะ20 25พออ่ะ25ลงแน่นอน25ลงแน่นอนขอโทษขออภัยด้วย สวัสดีค่ะคุณออฟบ้านนา สวัสดีคุณมิลลิค่ะ ค่ะพี่เปีย <laughs> ลวกแซ่บๆครับใช่ไหมไม่เคยเห็นน่ะ แต่ว่ามันก็มองไม่ชัดด้วย เมื่อเช้าภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่พี่ก็ดูจนจบนั่นแหละ แต่แค่ภาพไม่ชัดก็เลยดูไม่ออกว่า เออ ผักหนามมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูใน Google เอาเนาะ เดี๋ยวไปดูใน Google <laughs> ว่าหน้าตาเป็นยังไง พี่น้อย พี่น้อยขอบคุณค่ะ เอา my friend เราไม่มาเหรอวันเนี้ย my friend Max Meyer <laughs> Hello สวัสดีก่อนเผื่อเขามาดูย้อนหลัง โอเค เพื่อนๆ นั้นอีก 3 นาทีแค่นั้นพอละไม่นี่แล้วตอนแรกว่าจะลง 20ทีนี้มีเพื่อนแวะเข้ามาเยอะ งั้นก็เอาแค่ 25 ก็พอนะ <laughs> เกรงใจ ไม่รู้จะบอกยังไงดีครับแม่เดี๋ยวพี่ไปดูใน Google เอาว่าผักหนามหน้าตาเป็นยังไง ขอบคุณหัวสติกเกอร์จากน้องแอนนะคะ พี่น่านบอกคุณออฟบ้านนาสวัสดีครับ น้องออฟก็พี่หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณดอกไม้จากน้องแอนด้วย อุ้ยเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนแวะมาเยอะขนาดนี้นะ ดูสิตั้ง 22 ท่านเลย ขอบคุณ เอ้ย สวัสดี คุณออฟ สวัสดีค่ะ พี่หน่อยก็บอกสวัสดีค่ะคุณออฟ คุณออฟบ้านนาแล้วมีใครอีกเนี่ย 22 ล้านดวงใจ อุ้ยขอบคุณค่ะ แต่เราก็ต้องลงแล้วแหละอีก 2 นาที เพราะว่าเราได้บอกแล้วว่าไม่ประมาณ 25 นะคะ ฝากทุกคนมาเยี่ยมมาหา Pia Pattaravade อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> ต้องการกำลังใจค่ะ อ๋อ บางทีอาจจะมีแต่เรียกไม่เหมือนกันอ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวพี่ไปดูหน้าตาเอาก็ได้ จะได้รู้ว่า เออ บ้านที่บ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทั้ง 23 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ก็อีกประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะ ทุกคนเอา 25 นาทีก็พอละ <laughs> เกรงใจทุกคน ตอนแรกเรากะจะมาเม้ามอย นิดนึง พี่น้อยขอบคุณหัวใจบวกๆนะคะ น้องแอนสติ๊กเกอร์ Wi-Fi กับหัวใจบวกๆโอ้ยไม่ใช่สิ น้องแอนหัวใจบวกๆน้องออฟหัวใจกอดๆนะคะ พี่หน่อยหัวใจกอดๆน้องแอนสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักทุกคนอ่ะอีก1 นาทีก็พอ <laughs> ขอบคุณทั้ง 24 ท่านนะคะ พรุ่งนี้แวะมาหา Pia Pattaravade อีกครั้งนะคะ ก็เวลาก็ประมาณนั้นแหละประมาณเดี๋ยว 10 โมงที่นี่ที่ไทยก็อยู่ที่ประมาณบ่าย 2เนาะประมาณบ่าย 2ตอนนี้เวลาของเราระหว่างไทยกับที่โรมาเนียจะห่างกันอยู่ที่ 4 ชั่วโมงแล้ว เมื่อวานเวลาเราหายไป 1 ชั่วโมง ทุกคนง่วงนอนมากเลย <laughs> โดนขโมยไป 1 ชั่วโมง เมื่อวานเนี้ย <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆนะคะ น้องแอน เพิ่งขับรถมาถึงบ้านครับอ๋อแต่ยังอยู่ที่เมืองสปปลาวใช่ไหม น้องออฟ น้องออฟอยู่สปปลาวเหรอ ไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม <laughs> เอ้า ครบเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันใหม่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาของเราแล้วนะคะ ขอบคุณลืมขอบคุณเดี๋ยว ขอบคุณน้องปลานะคะ ปลาหลีพากินพาเที่ยวนะ ปลาหลี108อาชีพ ปลาเอยสัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลีนะคะ พี่หน่อยหน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีนะคะ แล้วก็กราบนมัสการหลวงเอยขอบพระคุณ อะไรนะปอสิทธิวรวงศ์นะคะ กับเอลเนื้อกันกันนะคุณานนท์เดี๋ยวไปติดตามท่านได้นะ ขอบคุณพี่เคนดงนาวานะคะ ขอบคุณพี่น่านนครชาแนล ขอบคุณคุณมิลีคนไกลบ้านนะคะ ขอบคุณน้องออฟบ้านนานะ ขอบคุณน้องแอน กินอะไรดีครัวบ้านๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ และขอบคุณทั้ง 24 ล้านดวงใจเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ ประมาณบ่าย 2นี่แหละ ประมาณนี้แหละ 20 25 อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ กับ Pia Pattaravade <laughs> ขอบคุณทั้ง 20 ล้านดวงใจนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยโบกมือ bye bye กันได้นะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ทั้ง 20 ล้านดวงใจ <laughs> งั้นลาแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ